ครับสวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่
โอ้ผมเหมือนผมเคยดูเลยลุงน้อยเนี่ย
ครับเดี๋ยวพาเข้ามา ชมรถขุดมันนะครับ ทีมงานโชคมณี อยู่บ่อถ้ำครับทีมงานนี้ สวยๆครับรถเนี่ย นะสาลี่ เดี๋ยวลุงน้อยพาดูสาลี่นะ นี่นะสวยมากเลยทุกคนเนี่ย สวยมากเลยคันนี้ สีม่วง วิ่งไปทำสี ถึงนครสวรรค์เลยนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็ขุดอยู่ท้ายตลาดนะ มันก็น่าจะเป็นพัน ระยอง 5นะลุงน้อยว่า นี่กี่คันนะทุกคนนะ วันนี้มาด้วยกันก็5-6 คันนะ คันนี้เป็นเครื่องยันมา120นะทุกคนนะ ก็เดิมเสียงนิ่มๆเลยนะ กระทะสวยอ่ะเดี๋ยวลุงน้อยพาดูกระทะนะ กระทะสวยๆเลย ก็เริ่มขยับกันแล้วนะรถนะ ย้อนแสงนะทุกคนนะ อันนี้เป็น150นะทุกคนนะ ส่วนมากจะเป็นโครงกระทิงนะ นะกระทะ คันนี้มีแต่ลมนะทุกคนนะเนี่ย
มีแต่ลมด้วยครับ
ถังลม
แกลงหน่อยได้ป่ะ
เดี๋ยวให้พี่เขาโชว์แต่ลมให้ฟังนะ
ไม่ดังนี่
กระทะนี่เขาเรียกกระทะอะไรอ่ะ
กระทะฟอร์ดครับแต่เอามาแต่งเอา
อ๋อ
กระทะฟอร์ดใหญ่ครับแล้วมาแต่ง
นะสวยๆเลยคันนี้ เนี่ยถังลม ครับนี่ก็เป็น คันนี้เป็น150นะทุกคนนะ
ช่องไหน
ครับ
ช่องไหนครับพี่
ลุงน้อยชาวไร่ครับ
รอยจะไล่เคยดู
เนี่ยนะทุกคน
ครับ
แต่ลม
ไม่ได้ เอาไว้ หมดเลย <laughs> หมดเยี่ยมเลย <laughs> เราตั้งแต่นานจัดแล้วครับไม่ได้เติม
ลมหมดเลยนะทุกคนพอดีลมหมด
ครับล้มหมด ขออภัยนะครับล้มหมด ไม่ได้ใช้นาน ไม่มีเวลาเติม
ลมแรงนะทุกคนวันนี้ลมแรงมากเลย อันนี้ TF 150นะ โค้งเป็นซุปเปอร์ ลูกเตะเดียว นะขอใหญ่ๆทุกคันเลย รถเข็นมันนะต้องขอใหญ่ ครับทีมงานนี้ก็อยู่บ่อถ้ำนะทุกคนนะ ส่วนมากรถเข็นมัน จะมาจากบ่อถ้ำ นี่นะวินน่าจะเป็นหน้า5ติด6นะทุกคนนะเนี่ยใหญ่ วินใหญ่ นิ่มๆนะทุกคนนะ ผู้หญิงขับนะทุกคนนะสวยนะ นี่มาดูคันนี้กันบ้าง ส่วนมากรถเข็นมันจะใช้โครง กระทิงกันหมดเลยนะ รู้สึกว่าจะมีหางแดงอยู่ คันนึงนะ เดี๋ยวลุงน้อยจะพา ไปดู นี่นะทุกคนคันนี้เป็น หางแดงนะ K72 คันนี้ เครื่องก็เป็นยันมา120 DI รุ่นท็อปนะตัวนี้ นะ
โชว์หน่อยสิ โชว์ความรอหน่อยสิ
<laughs> เริ่มหนักแล้วเริ่มฟรีนะทุกคนนะ คันนี้จะเป็น4ล้อเล็กนะทุกคนนะเนี่ย สวยมากนะตัวคันนี้ สีสวยมากเลยนะ ยันมา120นะทุกคนนะ อันนี้ใหญ่ๆเลยคันนี้ทั้งใหญ่ทั้งสวยเลย นี่นะทุกคนคันนี้ก็
ผู้ติดตามคนต่อไปไง
เป็น 120 นะ ยันมา120นี่นะ กระทิงก็เป็นกระทิงหางขาวนะทุกคนนะ
จ้ะ
คันนี้2ลูกเตะครับเนี่ย
สองร้อยสับ
นี่นะ
เบาๆ6 ตันครึ่ง ถ่ายรูปด้วย เมฆแล้วชูไม้ชูมือให้ข้างด้วย กลัวไม่มีใครรู้จักเรา เอาไม่แน่นะอาจจะโด่งดังเหมือนลุงพลป้าแตนก็ได้นะ
รถผมไม่ค่อยไหว
สาลี่ใหญ่ก็ทุกคันนะทุกคนนะ สาลี่ใหญ่
สูงสุด
รีไม้
คันนู้น7 ตันคันนี้ประมาณ6 ตันครึ่ง น้องๆรถหกล้อแหละ
พอดีคันผมไม่ค่อยบ้ายคันอื่นไม่
เฮ้ย
ตัว
อย่าพูดแบบป้ายนะไม่ได้มันพูดดีแหม รถ
วันนี้ทุกคน150แต่ตรงนั้นแล้วทุกคนนะจะมี150อยู่คันริมนู้นนะ เหลืออีกคันนู้นก็น่าจะ120นะ แรงๆกันแล้ว120ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ
ไม่แน่นะเดี๋ยวแชร์ไปคนแถวบ้าน
ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
ตามเยอะเลย ได้ผู้ติดตามเพิ่ม